สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับวันเสาร์ที่ เก้า เมษายนนะครับ สิบนาฬิกาสองนาทีเดี๋ยวดูภาพรวมของคริปโตสามตัวใหญ่นะครับ ที่ส่งให้พวกเราดูไปนะที่คุณรุตถามเนี่ยนะครับ ก็ถ้าเราดูทีละตัวนะครับอันนี้เป็นกราฟิกง่ายๆนะครับก็คือตัว บี ซี ในระยะสั้นคาดว่าจะย่อลงมาก่อนนะ ถ้าใคร sell ลงมาก็ลองถือลูกมาทางนี้ก่อนนะครับมีโอกาสที่จะ ลงมาถึงแนวพวกนี้ครับตามตามที่เราวงไว้นะครับ ถัดมาอีกตัวหนึ่งเป็นตัว ETH นะครับ ETH ก็ อาจจะย่อลงมาได้เหมือนกันนะครับทิศทางก็ลงประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูภาพใหญ่กันผมอธิบายว่าทำไมมันน่าจะลงมาก่อนนะครับแล้วก็ถ้าเรา ถ้ามองคือการย่อเดี๋ยวเราต้องไปรับ buy ตรงไหน นะครับเราไปดูภาพ ใน Trading View แล้วกันนะครับใน Trading View ผมให้ดู อ่า บี ซี ก่อนนะ บี ซี Trading View นะครับจุดสูงสุดก่อนหน้าอยู่ที่นี่ หกหมื่นเก้าพัน นะครับ จุดต่ำสุดก่อนหน้าอยู่ที่ อ่า สามหมื่นสามพัน นะ สามหมื่นสามพัน โดยประมาณนะฮะ ถ้าเราใช้ตัว ไฟโบวัดนิดนึงนะครับ ชุดก่อนหน้าที่เขาขึ้นไปแล้วเนี่ยติดอยู่ประมาณ สามสิบ สามแปดจุดสอง แล้วก็ย่อลงมานะครับ สังเกตว่าถ้าเราตี trend line ตรงนี้มานะครับชุดขวามือมันเริ่มจะมีการ sideway แบบนี้ขึ้นมานะครับแต่ดูแล้วมันเป็นการเด้งนะเพราะว่า แล้วก็ขึ้นไปเนี่ยเขาขึ้นไปนะครับแล้วก็ย่อแล้วก็ขึ้นมาเนี่ยเขาเริ่มย่อลงมานะครับมันลงมาซ้อนพื้นที่ตรงนี้แล้วนะครับ จากข้อมูลในภาพที่ใหญ่กว่านะครับเราเห็นว่าเขายก high เขายก low แล้วก็เด้งขึ้นมา ลองใช้ Fibo วัดดูนะฮะหนึ่งต่อหนึ่ง หนึ่งต่อหนึ่งหมายความว่าเราเทียบตรงนี้จุดเริ่มต้นนะครับอันนี้เป็น high แล้วก็นี่เป็น low สังเกตว่ามันขึ้นไปแนวประมาณร้อยหนึ่งแล้วก็ย่อลงมานะครับแบบนี้เราเรียกว่าการเด้งนะการเด้งการเด้งนะ เราเรียกว่าการเด้งหรือการ rebound นะครับทีนี้ตอนนี้เราเทรดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับถ้าเทรดตรงนี้เรา เราคาดว่านะครับชุดนี้อาจจะเป็นชุดย่อก็ได้ครับแต่มันย่อลึกไปนะครับย่อลึกแบบว่าเทรนทิศทางขึ้นไม่แข็งแรงนะครับ ถ้าเราจะ buy ก็ต่อราคานิดนึงนะครับซึ่งแนวไหนพอจะ buy ได้นะ แนวไหนพอจะ buy ได้ก็ ถ้าจากข้อมูลที่เรามี นะครับเราเห็นว่า pattern การเคลื่อนที่เขาเนี่ยยก high ยก low ยก high แล้วก็ sideway down ลงมานะครับคือถ้าเราเห็นแบบนี้นะ low ก่อนหน้าอยู่นี่ high อยู่นี่เรา Fibo วัดไว้เลยครับ วัด low กับ high ไว้ แบบนี้นะครับ ตอนนี้ถ้าเราเห็นการเคลื่อนที่ของเขามาเนี่ยเขาลงมาเรื่อยๆใช่ไหมครับลงมาหลุดแนวห้าสิบมาแล้วครับเดี๋ยวมาทดสอบแนวนี้นะคาดว่า สี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อย โดยประมาณนะครับมีโอกาสจะลงมาถึง นะครับถ้าลึกกว่านั้นมีแนวนี้เลยครับ สามหมื่นเก้าพัน สามหมื่นเก้าพันหกร้อย ซึ่งมันจะถึงไม่ถึงมันอยู่ตรงนี้นะมันอยู่ตรงที่ชุดกำลังลงมาเนี่ยครับแต่เบื้องต้นให้ดูตัวเลขพวกนี้ไว้นะ สี่หนึ่งนะครับเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับอาจจะลงมาถึง นะครับถ้ามันลงมาถึงแล้วมันมีแท่งกลับตัวยก high ยก low เราค่อย buy น่าจะทันนะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยให้เขาลงมาก่อนนะ ด้านบนเราตี trend line ตัวนี้ไว้นะครับ ตี trend line ตัวนี้ไว้ ถ้าตราบใดไม่ยืนเหนือ trend line เนี่ยแนวโน้มทิศทางขึ้นยังไม่มานะครับ ก็จะย่อลงมาก่อน นะครับ แล้วก็พอถึงแนวสำคัญก็จะกลับตัวจากแนวใดแนวหนึ่ง แล้วก็เด้งกลับไป นะครับ อันนี้คือในภาพใหญ่ๆนะ วิธีการเราเราใช้ถ้าเรามองตรงนี้นะ low ศูนย์อันนี้เป็น high หนึ่ง นะครับ นี่เป็น low สองนะ อันนี้เป็น high สามนะครับ ชุดนี้มันเป็นชุดย่อ มันเป็น low สี่ฝั่งนี้ นะครับ ใน low สี่มันปรับเป็น E เด้ง B แล้วเป็น C เงี้ย นะครับ แล้วไอ้ชุดที่ลงมามันลงมาซ้อนตรงนี้นะครับ มันอาจจะกลายเป็น อ่า pattern wave ที่เรียกว่า terminal ใช่ไหมครับ เป็นอาจจะขึ้นเป็นหน้าขาหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้า ห้า แต่ว่าไอ้ชุดนี้มันย่อลึกนะครับ พอย่อลึกเนี่ยไอ้การที่ขึ้นห้ามันอาจจะขึ้นไม่ไกล นะครับ เดี๋ยวค่อยตามดูนะ แต่เบื้องต้นเนี่ย เราดู concept ตรงนี้แล้วก่อนแล้วกันนะ มีโอกาสลงถึงนี่ นะครับ ในภาพลองๆนะครับ ที่ผมว่าให้พวกเราดูไปก็คือ เราใช้ข้อมูลจากในภาพเล็กนะ ภาพเล็กเนี่ยสังเกตว่ามัน มันเคลื่อนที่เป็น sideway down ลงมานะครับดูภาพรองๆนะ ภาพรองๆเนี่ยมันน่าจะลงแบบนี้ลงมา ถ้าเป็น wave สำเร็จนะครับ ลง แล้วก็เด้งขึ้นไปนะ ชุดนี้กำลังลงแบบนี้ลงมานะถ้าถ้าเราดูแบบนี้คือเราเทรดตั้งขาขา B มา C นะ B มา C ตรงนี้นะ นะครับ ใน B มา C มันมี detail ย่อยมันอยู่ครับ มันเป็น น่าจะเป็นแบบนี้นะหนึ่งนะครับสอง สาม สี่ แล้วก็ห้า อ่าคาดว่าจะใกล้จบแล้วนะ ทิศทางประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองวัดอย่างละเอียดให้ดูว่ามันมันน่าจะลงถึงไหน ถ้าเราเห็นคลื่น A นะครับ แล้วก็คลื่น B เราวัดคลื่น C ได้ คลื่น C จะมาทางนี้ อาจจะลงมาทาง สี่หมื่น กับ เจ็ดร้อย นะ สัดส่วนไฟบนสำคัญนะ หนึ่งร้อยหกจุดแปด นะครับ แต่ทีนี้ ในภาพรองๆเนี่ยเราจะเห็นว่า มันมี detail ย่อยเหมือนกันก็คือ ลง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตอนนี้มันอยู่ช็อตของคลื่นห้าคลื่นห้ามันจะลงด้วยสัดส่วนประมาณนี้ เดี๋ยวเบื้องต้นผม mark เส้นนี้ไว้ก่อนนะ mark เส้น หนึ่งร้อยหกจุดแปด ไว้นะครับ mark เส้น ตัว สองร้อยเปอร์เซ็นต์ไว้นะครับ เดี๋ยวเรา ลอง forecast ดูว่าไอ้ชุดที่ลงมามันลงไปไหน นะครับ ถ้าผมอยากรู้คลื่นห้าตอนนี้ผมจะวัดจากคลื่นสองภาพรองมาสองกับสาม แล้วก็ high สี่เนี่ยคาดว่า สูสีนะ อาจจะมาถึงโซนนี้เลยนะครับ โซนนี้ก็ได้นะ อ่าถ้างั้นเราต้องยืดขาประมาณนี้นะ อาจจะลงมาถึง สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะ นะครับ ในในนี้มันมีภาพรองอยู่แต่ว่า ลักษณะการ sideway down อ่ามันน่าจะลงเป็นเทรนมาขออภัยฮะ มันน่าจะลงแบบนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าในภาพเล็กๆนะบางทีเราอาจจะดูด้วยสายตา อาจจะดูยากแต่ว่าถ้าดูแล้วเนี่ยมันจะลงแบบนี้แหละ นะครับ อันนี้ส่วนของ ส่วนของ บี ซี นะครับ คือมีโอกาสจะลงมาสั้นๆได้อีกนะครับ ด้านบนด้านบนเราอาจจะ มี trend line ช่วยเราดูนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะตี trend line ให้ผ่านหัวนี้มา หัวสองกับหัวสี่เนี่ย รอบหน้าเนี่ยเวลาเขาจะกลับตัวนะ เวลาเขาจะกลับตัวเขาจะกลับตัวจากแนวสำคัญพวกนี้แล้วก็ค่อย ตั้งรอบขึ้นไป ยก high ยก low ยก high ยก low อย่างเงี้ยค่อยไป แล้วก็ค่อยผ่านผ่านในเดิมไป อันนี้จะขึ้นต่อ นะครับขึ้นต่อถึงไหนก็ว่าอีกทีนะครับแต่ว่าตัวคริปโตเนี่ยมันเคลื่อนที่ไว นะครับมันอาจจะเป็นชุด ถ้าเราเทียบสัดส่วนขึ้นไม่ไกลก็ได้แต่ว่ามันก็ trading ได้ไง นะครับแต่เบื้องต้นนะฐานตัวนี้นะฐานตอนนี้ก็คือ อคิดว่าวันนี้น่าจะลงทางนี้ก่อน นะครับถ้า ยก high ยก low กลับไปเนี่ยค่อย buy ทางนี้ นะครับหรือว่าถ้าใครเสี่ยง buy ข้างล่างแถวสามเก้าห้าศูนย์เนี่ย ก็อาจจะถือพอถือได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวลองดูประมาณนี้ก่อนนะไอเดียของ บี ซี ถัดมานะครับเป็น ผมให้ดู Ethereum กับ BNB นะ นะครับอ่าสองตัวนี้จะเร็วหน่อยนะ อ่า Ethereum กับ BNB นะครับก็คล้ายๆกัน Ethereum ก็อ่าเราดูภาพตรงนี้นะ Ethereum ก็ขึ้นมาก่อนแล้วก็ย่อ Ethereum นะสังเกตว่ามันมีทำ low ไว้ตรงนี้ใช่ไหมครับยก high ยก low ยก high ยก low ยก high นะครับแล้วก็ทำ low ใหม่ ตอนนี้เราเทรดอยู่ตรงนี้ นะครับถ้า Ethereum เนี่ยเราน่าจะใช้ตัว ยก high ยก low ยก high ยก low น่าจะเป็น low นี้นะครับ อ่า low นี้ Ethereum โดย สมมติฐานเนี่ยคาดว่าจะย่อลงมาได้อีกนิดหนึ่งนะ นะครับมีโอกาสย่อมาเหมือนกัน นะครับอันนี้เป็นสัดส่วนสำคัญ นะครับอันนี้คือ low อันนี้คือ high นะครับอันนี้ low ศูนย์นะนี่เป็น high นะครับแล้วก็ ชุดนี้น่าจะย่อลงมา เดี๋ยวเราไปดูภาพลองตรงนี้น่าจะน่าจะแม่นยำกว่านะ นะครับเบื้องต้นเนี่ยมันมีโอกาสย่อลงมาเหมือนกันนะครับตาม sentiment ของตัวคริปโตนะแต่ถ้าย่อลงมาไม่มาซ้อนหัวนี้ นะครับ สามพัน กับ สิบห้า โดยประมาณเนี่ยนะครับก็น่าจะกลับไปได้นะ นะครับถ้าเราจะตั้งรับ เราก็ใช้วิธีวัดย่อแบบนี้เอานะ นะครับถ้าหลุดตรงนี้มา เรามารอแถวนี้นะ สามพัน สามพัน บวกบวกลบเนี่ยนะครับ สามพันสิบห้า แล้วก็ถ้าลึกกว่านั้นอยู่ประมาณ สองพันแปดร้อยแปดสิบ สองพันแปดร้อยแปดสิบห้า แถวนี้แหละนะครับถ้าเราจะมองขึ้นอยู่ก็ตั้งรับ buy ข้างล่างน่าจะดีโอเคกว่า นะครับทีนี้สำหรับคนที่ sell มาแล้วนะ เราไปดูภาพลองๆดีกว่าครับจะได้ เนื่องจากว่ามันมันคือการย่อถ้าเราดูภาพรองเนี่ย มันน่าจะแม่นยำกว่า อ่าตัว ETH เนี่ยมันลงมาก่อนนะมันเด้งแล้วลงมาก่อนเดี๋ยวเราวัดขานี้ดูครับ ลงนะครับแล้วก็เด้ง มันลงมาสองร้อยใช่ไหมครับแล้วก็เด้ง ถ้าถ้าในกรณีทำโลใหม่นะ มันน่าจะลงแบบนี้ลงมา คร่าวๆนะครับ มันน่าจะลงแบบนี้มามานะ แต่ว่าการลงมันลงหลายได้หลายหลายเกณฑ์นะครับ นะครับ ถ้าหลุด low เนี่ยมันจะลงได้ลึกเหมือนกันนะ Ethereum ก็ดูดูตามนี้แล้วกันนะ ถ้าหลุดลงมาอีกทีก็ดู สามพัน กับ ห้าสิบห้า นะครับ แล้วก็ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ถ้าลึกกว่านั้นหน่อยก็ประมาณ สองพัน กับ เก้าร้อย โดยประมาณนะนะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นก็ มันจะมีโอกาสจะย่อลงมาเหมือนกันนะ คือให้เราดู sentiment ของตัว บี ที ซี ประกอบแล้วกันนะครับ ถ้า บี ที ซี ยังลงอยู่ อ่า Ethereum น่าจะย่อลงมาก่อน นะครับ อ่าในในทางกลับกันนะ ถ้าถ้าชุดนี้มันมันย่อไม่หลุด low แล้วมันเด้งกลับเนี่ย มันอาจจะเด้งกลับจากแถวนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าเงื่อนไขไม่ทำ low นะ ถ้าไม่ทำ low เนี่ยจะเด้งกลับแบบนี้ นะครับ เดี๋ยวค่อยไปตามดูที แต่เบื้องต้นเนี่ยเหมือน sentiment มันจะลงได้นะครับ อันนี้ของ บี ที เอส อาร์ อี ที เอช นะ อีกตัวหนึ่งเป็น BNB คล้ายๆกันครับ ทรงคล้ายๆกัน ถ้าเรามาดูในสี่ชั่วโมงเหมือนกันนะครับ อ่า ก่อนหน้านี้ก็ขึ้นมาคล้ายๆกันครับ ยก high ยก low นะครับ เดี๋ยวลองวัดชุดนี้ดูก่อน ขึ้นมาเท่าหนึ่งเป็นเด้งเหมือนกันนะ ขึ้นนะครับ ย่อแล้วก็ขึ้นร้อย มันคล้ายๆกันนะครับ คืออ่าเจ้ามือผมว่ามันก็ทำ อ่าคล้ายๆกัน pattern คล้ายๆกันนะเป็นติดแนวสำคัญ Fibo ร้อยเหมือนกันนะ เหมือนกับ บี ซี เลยแล้วก็ย่อ นะครับ ตัว อ่า BNB นะครับ ผมให้ดูตรงนี้ดีกว่านะ ก็คือว่าระยะสั้นยังมีย่อได้นะครับเพราะดู pattern แล้วเนี่ย มันเริ่มจะ ทำ high เตี้ยลงใช่ไหมลงเด้งลงเนี่ย มีโอกาสจะลงมาต่อเหมือนกันนะ รอบแรกตอนที่เขาทำ low ไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ high ตรงนี้ ตอนที่เขาย่อมา ลงมาแนวสามแปดสองนะ แล้วก็ไอ้ที่เด้งขึ้นไปเนี่ยเด้งสั้นๆเนี่ยมันเด้งน้อยมันจะลงต่อได้แบบนี้นะ ถ้างั้นเดี๋ยวลอง forecast เป้าลงกันดูคร่าวๆนะครับ ตัว BNB นะครับ ระยะสั้น ถ้าถ้าจะรับ buy อ่ารอรอก่อนน่าจะดีกว่านะฮะเพราะว่า ดูแล้วเนี่ยเอฟเฟกมันมันน่าจะลงได้นะ อ่าลงแบบนี้ลงมาใช่ไหมครับ แล้วก็เด้งน้อยๆ ถ้าเด้งน้อยๆเนี่ย ถ้าไม่ผ่าน high เนี่ยมันจะลงมาลึกเหมือนกันนะ ถ้าถ้าหนึ่งต่อหนึ่งลงมานี่เลยฮะ สามร้อยเก้าสิบ สามร้อยเก้าสิบเจ็ดนะ ถ้าถ้าเตี้ยหน่อยก็คือสี่ร้อยห้า นะครับ ตรงนี้มัน มันถ้ามันจะลงมันต้อง confirm หลุด low เดิมมานะครับ low เดิมอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยสิบหก นะครับ แต่ถ้ามันเป็นการ ย่อลงมาแล้วเด้งไปใหม่อีกทีหนึ่งถ้าไม่ผ่านตัว สี่ร้อยสามสิบ จะลงมาใหม่เนี่ยนะครับ ถ้าเขายังไม่หลุด low มามันจะอยู่ในกรอบ sideway นะครับ นะครับและขณะถ้ามันเด้งกลับไปทีแล้วมันไม่หลุด มันเด้งกลับไปทีแล้วมันไม่ผ่านตัว high เดิมเนี่ยสี่ร้อยสี่สิบเนี่ยภาพมันจะเป็นการเด้ง มันภาพจะกลายเป็นแบบนี้ครับลง อันนี้อาจจะเป็นคลื่น A นะ แล้วนี่เด้งไปเป็น A เล็กนะครับแล้วก็ย่อ B แล้วก็เด้งไปเป็น C เล็กนะครับแล้วค่อยๆลงใหม่เนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วค่อยลงทางนี้นะครับรวบขาก็คือตัวนี้ A ใหญ่ตรงนี้เป็น B แล้วก็ตรงนี้เป็น C นะครับแต่ถ้าหลุดลงมาเลยแสดงว่าเขาจะลงขา C เลยนะครับไอ้คลื่น B อาจจะจบแถวนี้ก็ได้ซึ่งมันอยู่ในภาพเล็กๆเรามองไม่เห็น นะครับถ้าอย่างนั้นนะครับไอเดียของ ในกลุ่มคริปโตนะภาพระยะสั้นยังเป็นโอกาส sideway down ลงมาก่อนได้ นะครับถ้าเรา มั่นใจว่าเขาจะขึ้นเนี่ยต่อราคาหน่อยน่าจะดีกว่านะ ไอเดียของ อ่า BTC นะครับ Ethereum แล้วก็ BNB สวัสดีครับ